60 ปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน
การประกวดกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2565 ประเภท กลุ่ม องค์กรชุมชนแกนหลักในการพัฒนาหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านไอตุย หมู่ที่ 1 ตำบลศรีบรรพต อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านไอตุย หมู่ที่ 1 ตำบลศรีบรรพต อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส เป็นกลุ่มองค์กรที่กรมการพัฒนาชุมชนเป็นหน่วยงานหลักในการสนับสนุน เป็นกลุ่มองค์กรที่ผ่านการรับรองตามระบบมาตรฐานการพัฒนาชุมชน มชช. มีกระบวนการในการพัฒนาตามแผนพัฒนาตนเองระดับอำเภอ และรอรับการประเมินผลในระดับจังหวัด กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านไอตุย เป็นกลุ่มที่ดำเนินกิจกรรม กิจการอยู่ในหมู่บ้าน ที่มีบทบาทสำคัญในการวางแผนพัฒนาหมู่บ้านในด้านต่างๆ ซึ่งกลุ่มได้ดำเนินการจัดตั้งเมื่อปี พ.ศ. 2543 รวมระยะเวลาการดำเนินการจำนวน 22 ปี ในปีที่เริ่มจัดตั้งกลุ่ม มีสมาชิกแรกเข้าด้วยความสมัครใจในการร่วมกลุ่มจำนวน 53 คน ในราคาหุ้นละ 100 บาท รวมจำนวนหุ้นทั้งหมดในขณะนั้น 653 หุ้น เป็นจำนวนเงิน 65,300 บาท ในปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 411 คน มีเงินสัจจะสะสม 14,222,700 บาท โดยมีการส่งเสริมเงินสัจจะออมทรัพย์ และการชำระหนี้ทุกวันที่ 10 ของทุกเดือน ณ ที่ทำการของกลุ่มออมทรัพย์ ยอดเงินที่ปล่อยกู้ให้สมาชิกจำนวน 284 ราย เป็นจำนวนเงิน 10,018,597 บาท 1. ด้านความสามารถในการบริหารจัดการกลุ่มอย่างต่อเนื่องและชัดเจน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านไอตุย มีความสามารถในการบริหารจัดการกลุ่มอย่างต่อเนื่องและชัดเจน มีหลักการบริหารกลุ่มตามหลัก 5 ก มีการรวมกลุ่มที่บริหารด้วยความเข้มแข็งอย่างต่อเนื่อง เป็นระยะเวลา 22 ปี ซึ่งปัจจุบันไม่มีลูกหนี้ผิดการค้างชำระหนี้ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการกลุ่มออมทรัพย์จำนวน 17 คน โดยแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบตามความถนัดและความสามารถทักษะเฉพาะด้าน เพื่อให้เกิดการบริหารงานแบบมีส่วนร่วมและมีความโปร่งใส เป็นไปตามหลักคุณธรรม 5 ประการ 1. ความซื่อสัตย์ 2. ความเสียสละ 3. ความรับผิดชอบ 4. ความเห็นอกเห็นใจ และ 5. ความไว้วางใจกัน ตลอดจนนำหลักธรรมาภิบาลที่ดีมาใช้ในการบริหารจัดการกลุ่มด้วย กลุ่มจะมีการร่างระเบียบโดยกำหนดเนื้อหาสาระให้ครอบคลุม เป้าหมายและวัตถุประสงค์ของกลุ่ม มีการประชุมเพื่อรับความเห็นชอบ มีการบันทึกระเบียบเป็นลายลักษณ์อักษรและเผยแพร่ ให้สมาชิกทุกคนได้รับทราบ มีการประชุมคณะกรรมการทุกเดือน เพื่อวางแผนงานขับเคลื่อนกลุ่ม และติดตามสมาชิกที่เป็นลูกหนี้ มีการแสวงหาความร่วมมือจากกลุ่มองค์กรภายนอกและพันธมิตร ได้แก่ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านไอเจี๊ยะ หมู่ที่ 5 ตำบลซากอ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นกลุ่มออมทรัพย์ต้นแบบในการบริหารจัดการดีเด่นระดับกรม มาเป็นพี่เลี้ยงและที่ปรึกษาในการต่อยอดกิจการของกลุ่มในด้านการส่งเสริมอาชีพชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ด้านความสามารถในการจัดกิจกรรม กิจการของกลุ่ม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านไอตุยใช้ทุนทางสังคมแบบพหุวัฒนธรรม ช่วยเหลือเกื้อกูลกันไม่แบ่งแยก มีพลังแห่งภูมิปัญญาในการสร้างสรรค์ การดำเนินงานที่เป็นนวัตกรรม ได้แก่ การแบ่งทุนสาธารณประโยชน์ของกลุ่มนำมาบูรณาการในการทำงานกับศูนย์ ผู้นำจิตอาสา พัฒนาชุมชนบ้านไอตุย ในการจัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าบ้านไอตุย เพื่อแจกจ่ายให้แก่ครัวเรือนสมาชิกและครัวเรือนยากจนตามระบบ TPMAP ในหมู่บ้าน มีการขยายผลและถ่ายทอดองค์ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ตามแนวทางของกรมการพัฒนาชุมชนให้กับกลุ่มชุมชนชาวมุสลิมที่อยู่ในหมู่บ้าน เพื่อให้ดำเนินงานขับเคลื่อนจัดตั้งกลุ่มได้ตามหลักศาสนาอิสลาม มีการบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานภายนอก สถาบันการเงินอื่น ๆ ได้แก่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธนาคารออมสิน และศูนย์วิทยาลัยการอาชีพศรีสาคร ในการสอนการจัดทำบัญชีอย่างเป็นระบบ การจัดเก็บและบันทึกข้อมูลต่างๆ ของกลุ่มลงในระบบคอมพิวเตอร์ และส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่เข้ามาเรียนรู้ระบบการทำงานของกลุ่ม และเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการของกลุ่มออมทรัพย์ และมีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของกลุ่มทางเพจหมู่บ้าน และเฟซบุ๊กของประธานกลุ่มออมทรัพย์ทุกครั้งที่มีกิจกรรมเกิดขึ้น 3. ด้านความสามารถในการสร้างนวัตกรรม มีการสร้างสรรค์สินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ตอบสนองต่อกลุ่มสมาชิกและชุมชนได้แก่ กลุ่มสัมมาชีพชุมชนทำขนมทองพับ กลุ่มสัมมาชีพชุมชนสานพลาสติก การส่งเสริมการแปรรูปทุเรียนกวน ทุเรียนทอด เป็นต้น มีการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการดำเนินงานของกลุ่มได้แก่ การจัดเก็บและบันทึกข้อมูลต่างๆของกลุ่มลงในระบบคอมพิวเตอร์ การใช้สมาร์ทโฟนในการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของกลุ่มทางเพจของหมู่บ้าน กลุ่มไลน์ออมทรัพย์และเฟซบุ๊ก และมีการยกระดับความรู้ของคณะกรรมการ ซึ่งเป็นกลุ่มออมทรัพย์ขยายผล โดยเข้าร่วมอบรมตามโครงการการพัฒนาสู่ระดับมาตรฐาน Smart Saving Group SSG ของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านไอเจี๊ยะ หมู่ที่ 5 ตำบลซากอ ตามแนวทางที่กรมการพัฒนาชุมชนกำหนดในปีพ.ศ. 2564 4. ด้านการสร้างผลประโยชน์แก่สังคมและสาธารณะ มีการแบ่งปันผลกำไร มีเงินปันผลและเฉลี่ยคืนให้แก่สมาชิกตามสัดส่วน และมีการจัดสวัสดิการให้กับสมาชิกของกลุ่ม และคนในชุมชนได้จัดการเงินส่วนหนึ่งในการพัฒนาหมู่บ้าน เป็นกลุ่มนำร่องในการจัดตั้งกลุ่มอื่นๆในหมู่บ้านได้แก่ กลุ่มสตรีทำขนม กลุ่มน้ำดื่มประชารัฐ กลุ่มสัมมาชีพชุมชนสานพลาสติก กลุ่มน้ำยางพาราบ้านไอตุย กลุ่มออมทรัพย์กองทุนหมู่บ้าน เป็นต้น 5. ด้านการยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล คณะกรรมการบริหารจัดการกลุ่มออมทรัพย์จำนวน 17 คน ร่วมมือกันบริหารจัดการกลุ่มด้วยความโปร่งใส มีการตรวจสอบผลการดำเนินงานกันเองด้วยคณะกรรมการกลุ่มและสมาชิกกลุ่ม ทำให้ไม่เกิดปัญหาด้านการบริหารภายในกลุ่ม กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเป็นกลุ่มโดยใช้เงินเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน มีการช่วยเหลือเกื้อกูลเอื้ออาทรและแบ่งปันซึ่งกันและกัน เกิดกระบวนการการเรียนรู้การทำงานร่วมกันตามวิถีทางประชาธิปไตย มีการยอมรับฟังความคิดเห็นของเสียงส่วนใหญ่ เคารพกฎกติกาที่มาจากข้อตกลงร่วมกัน เกิดการเรียนรู้การบริหารจัดการเงินทุนของตนเอง เพื่อจัดสรรผลประโยชน์และจัดเป็นสวัสดิการให้กับสมาชิก ทำให้ชุมชนมีแหล่งทุนในการประกอบอาชีพเป็นของตนเอง ลดการพึ่งพิงแหล่งทุนจากภายนอกชุมชน และสิ่งสำคัญที่สุดคือ เป็นการฝึกคนให้มีความอดทน ให้มีสัจจะ ให้มีระเบียบวินัยในการใช้เงิน รู้จักใช้จ่ายเงินอย่างมีเหตุมีผล มีความเหมาะสมพอประมาณกับตนเองและครอบครัว เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับครอบครัวและชุมชน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจึงเป็นเครื่องมือของหมู่บ้าน และกลไกสำคัญในกระบวนการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็ง ทำให้เกิดการพัฒนาชุมชนครอบคลุมในหลายๆมิติ ทั้งด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ด้านประชาธิปไตย ตลอดจนด้านวัฒนธรรม วิถีการดำรงชีวิตของคนในหมู่บ้านชุมชน ซึ่งเป็นรากฐานในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง อย่างยั่งยืนตลอดไป